กราบสวัสดีท่านลูกค้าใจดีท่าน เอฟ ซี ผู้น่ารักค่ะสำหรับ อี พี เจ็ดสิบห้าขีดหกเจ็ด ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปหาช่างอรัญกันค่ะ ถามซิว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ ช่างอรัญช่างอรัญจ๋า
ครับครับ
ทำอะไรอยู่คะน่ะ
ใส่ไอ้ล็อกเข็มขัด
อืมทำแบบนี้เหรอคะ
ใส่ล็อกเข็มขัด ของเพิ่งมาถึง
อ๋อ
ใหม่ๆ สดๆ ร้อน
ค่ะ แล้ววันนี้มีอะไรขายไหมคะ
ๆ วันนี้มีเขา
นี่เขา
แต่ไม่มีเรา
ไม่ใช่เรา
<laughs>
แล้วเต็มโต๊ะเนี่ยเลยเหรอคะ
อ๋อ เป็นงานสั่งครับ งานสั่ง
งั้นวางวางตรงนี้ก่อนได้ไหมคะ
ฮะ
วางก่อนได้ไหม
วางก่อนได้ไหม
ค่ะจะขายของก่อนได้ไหม
โอเคได้
แล้วเดี๋ยวค่อยทำต่อเนาะ
ได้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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเสร็จละเสร็จแล้วหนึ่งอันอืม
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วหนึ่งอัน
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ง่ายมาก
อ๋อ
สลับได้ครับ ซ้ายขวา สลับเปลี่ยนได้
อ๋อ
ซ้ายขวา เดี๋ยวขออนุญาต
อันนี้พกพกขวานะคะใช่ไหมคะ
แก้ผ้าหน่อย ขออนุญาตแก้ผ้าแป๊บนึงร้อน
อันนี้พกขวา
อ่า
เคลียร์ที่วางร้อยเข็มขัดก่อน
อ่า
มาขายก่อนยุงเยอะจังเลยช่างอรัญ
ฮะ
ยุงเยอะ
ยุงเยอะ
เพราะปิดพัดลมใช่ไหมเพราะว่าร้อนน่ะเอ้ยไม่ใช่เสียงมันดังไงทำทำ อี พี ไม่ได้ไงถ่ายคอนเทนต์ไม่ได้มา
มาโอเคมา
มาค่ะโอเคอยู่นั่นน่ะโอเคอยู่นั่นน่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้
อืม
มีอยู
ดิฉัน่ขยับมาทางนี้หน่อยนะแสงมันไม่พอ
มีอยู่สี่เล่มนะครับ
มา
เห็นกองอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่นะ
ค่ะ
แต่มีที่ขายได้มีแค่สี่เล่ม
อ่านั่นแหละที่ขายได้นั่นแหละค่ะ
ที่ขายได้มีแค่สี่เล่มนะครับ
มามา ชักออกจากฝักก่อน
ชักก่อนนะ
หรือว่า
<laughs> ไม่ชักเง่ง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 เลยนะ
อ่า
เอางี้เอาชักวางก่อนเนาะให้โชว์ก่อน
อ่า อ่า ค่ะ
ชักโชว์ก่อน
อืม
อ่า
งานเงาเหรอคะเนี่ย
เงากระจกอ่า
โอ้ย
มีอยู่สี่เล่มนะครับ
ขนาดไม่ขนาดน่ารักน่ารักตะมุตะมิทั้งนั้นเลย
อ่าฮะ
กระดาษเหรอคะกระดาษสำหรับทดสอบความคมคมหายห่วงนะนะคะ
กระดาษ หายห่วง
ค่ะ
กระดาษคมหายหมด
และที่วางเรียงกันเป็นตับนั่นคือมีเจ้าของแล้ว
อันนี้มีเจ้าของแล้วครับงานเป็นงานสั่งไว้
ไม่ต้อง อ๋องานสั่งทำไว้
งานสั่งทำ
ค่ะโอเคงั้นเอาที่ขายกันเนี่ยแหละนะคะ
มา เอาเล่มแรก
มา จ้ะ
เอางี้เลยนะหนึ่งสองสามสี่นะ
ค่ะค่ะเรื่องที่หนึ่ง
เล่มที่หนึ่ง ครับ
อืมเดี๋ยวนะ
อ่าเป็นเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า
ค่ะ
ใบยาว สามจุดห้า นิ้ว ใบกว้าง หนึ่ง นิ้ว สันหนา สาม มิล
ราคา
ด้ามยาว สี่ นิ้ว
ราคา
ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท
รวมส่งนะคะ
รวมส่งนะครับ
ค่ะทดสอบเล่มที่หนึ่งค่ะ
นี่นะครับ
คมหายห่วงนะคะ
ผมหายห่วง
โอเคผ่านไปพร้อมซองนะคะ
นะครับ เล่มที่หนึ่ง พร้อมซองนะครับ พร้อมซอง ซองแล้วจะมีที่พกอยู่
ฉะนั้น
นะฮะ
มืดตื้อๆไปเลย
ฮะ
มืดตื้อๆไปเลยค่ะ
เหรอ
อืมทำยังไงดีดิฉันไม่ชอบถ่ายคอนเทนต์เวลานี้เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าแสงมัน
ไม่เป็นไร
อืมหน้าจอดับไปอย่างนั้นเลยนะ
พร้อมซอง เหรอจอดับ
อืม
นะครับ โอเคนะฮะ
ออกมาข้างนอกได้ไหมเปลี่ยนสถานที่เถอะนะคะพักก่อน เล่มที่สองค่ะ
มาครับเล่มที่สอง
อืมเขายังชั่วหน่อย
ใบนะครับ ใบยาว สามจุดห้า ใบกว้างหนึ่งนิ้ว
ค่ะ
สันหนาสามมิลนะครับด้ามยาวสี่นิ้วนะครับเหมือนกันนะครับเท่ากันเลยราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ
พร้อมซองนะคะ
ครับผมพร้อมซองนะฮะ
อ่า ทดสอบความคมเลยค่ะ
นี่ครับพร้อมซองแบบนี้นะครับผม ทดสอบความคมเอากระดาษไหน
เอาวางก่อน
<laughs>
<laughs>
นะครับ
เล่มที่สองนะคะ
เล่มที่สองครับผม
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ
ค่ะ ต่อไปเล่มที่สามค่ะ
เล่มที่สาม
เนี่ยค่ะ ช่างอะไรแดดมันหายหายเนี่ยอ่า
แดดมาแล้วแดดมาแล้ว
อ่าเขายังชั่วละ อ่า เล่มที่สามนะคะ
นะครับเล่มที่สามนะครับ เท่ากันนะครับใบยาว สามจุดห้า ใบกว้างหนึ่งสันสามนะครับเล่มนี้ด้ามจะยาวหน่อยนะครับด้ามจะยาว สี่จุดห้า นะครับด้ามยาว สี่จุดห้า ราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท
เล่มที่สามนะคะ
ครับผม
ค่ะ
นี่นะครับ
พร้อมสองนะคะ
พร้อมซองเครดิต
โอเค
นะครับผม
ต่อไปค่ะ
ต่อไปเล่มที่สี
วันนี้เรารีบค่ะ
่
เรารีบวางผิดที่นะ
เล่มที่สี่จะเป็นตะมุตะมินิดนิดหน่อยหน่อย
เออ เหมือนงาช้างเลย
<laughs> อ่างานจะเงานะครับเป็นงานเงา
อ่า
เขานี่เป็นปลายเขาที่ว่าขัดจนเงาเลยนะครับ
ค่ะ
ใบ สองจุดห้า นะครับใบกว้างใบกว้างหนึ่งนิ้วสันหนาสามมิลนะฮะ
ค่ะ
ด้ามตัวนี้ยาวตั้งแต่ถึงปลายนี่ห้านิ้วนะครับ เล่มเล็กๆนี่ก็คมนะครับไม่ใช่ไม่คมแต่ราคาเท่ากันนะครับ
ช่างละถ้า
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท
ค่ะ
ยิ่งเล็กยิ่งทำยาก
ใช่
อ่า
ช่างละถ้าเล่มนี้ขายไม่ออกดิฉันจะเก็บไว้นะ เพราะว่าดิฉันชอบมันเล็กๆดี
<coughs> โอ้ ผมไม่ชอบเล็กผมชอบใหญ่ๆมันก็จะมีซองนะฮะเล็กก็มีซองมีซองเหมือนกันครับมีซองเหมือนกัน
มันผู้หญิงอ่ะ เอาเหรอ อืม อ่าแถมพร้อมป้องกันโอเคค่ะ
นะครับแบบนี้
เดี๋ยวท่านไหนสนใจนะคะเดี๋ยวทักเข้ามาเลยนะคะ
แล้วก็มี แล้วก็มีที่ร้อยเหมือนกันนะครับพอดีของที่ร้อยเข็มขัดกำลังมาเพิ่งมา
อ่า กำลังจะใส่อืม
กำลังจะใส่
ค่ะ
ครับผมท่านไหนสนใจ ทักมานะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรและเบอร์ add ไลน์ให้นะครับ
ค่ะ
สำหรับอี
หนึ่งพัน
พี นี้ อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ